เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าความขี้เหนียวนะครับจะทำให้เราเนี่ยครับรอดตายได้นะครับนั่นก็คือเคสกรณีของเซียวเหอนะครับเซียวเหอเนี่ยครับรู้ตัวแล้วครับว่าหลิวปังนะครับระแวงตัวเองครับแล้วก็สงสัยตัวเองมากเลยครับด้วยความที่เป็นคนที่ขี้ระแวงนั่นแหละครับทุกท่านผู้มีอำนาจหลายๆคนเนี่ยครับหรือว่าเป็นพวกพันธมิตรของฝ่ายหลิวปังนะครับตั้งแต่ตอนชนะกับเซี่ยงวี่มาได้นะครับต่างโดนหลิวปังนะครับกำจัดทิ้งทั้งหมดเลยครับโดนฆ่าตายเกลี้ยงเลยครับหรือว่าหานซิ่นก็โดนเหมือนกันครับทุกท่านเซียวเหอนะครับก็เลยรู้ตัวแล้วครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยครับรักเซียวเหอมากเลยครับเซียวเหอนะครับเป็นคนที่บริหารประเทศได้ดีมากนะครับแล้วก็เก่งมากเลยครับประชาชนเนี่ยครับเลยศรัทธานะครับหลิวปังก็เลยระแวงในตัวเซียวเหอนะครับแล้วเซียวเหอนะครับก็รู้ตัวนะครับก็เลยปลอมตัวนะครับเป็นคนที่นิสัยขี้งกนั่นแหละครับขี้เหนียวนั่นแหละครับทุกท่านแล้วไปโกงกินเงินของประชาชนนะครับจนประชาชนเนี่ยครับมาโวยวายนะครับร้องเรียนนะครับถึงราชวงศ์ฮั่นนะครับจนหลิวปังนะครับได้เห็นข่าวแล้วรู้ข่าวนะครับก็บอกเซียวเหอไปนะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยท่านน่ะเอาเงินไปคืนชาวบ้านด้วยนะแล้วก็ไม่ดุด่าอะไรมากมายครับก็ทำพอเป็นพิธีนั่นแหละครับหลังจากนั้นครับหลิวปังนะครับก็หายระแวงในตัวเซียวเหอหมดเลยครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับเพราะว่าคนที่นิสัยขี้เหนียวนะครับขี้งกนะครับไม่มีทางทำงานใหญ่ได้นะครับ